หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว หลายคนคงได้ใช้บริการโทรศัพท์สาธารณะกันบ่อยมาก เรียกได้ว่าต้องเข้าคิวรอกันนานทีเดียว ตู้โทรศัพท์สาธารณะเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยบริษัท TOT จำกัดมหาชน นำโทรศัพท์แบบหยอดเหรียญเข้ามาติดตั้งในเขตโทรศัพท์นครหลวงจำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง จากนั้นก็ค่อยๆทยอยติดตั้งเพิ่มเติมจนทั่วทุกพื้นที่แต่หลังจากนั้นเมื่อการสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เริ่มเข้ามา ผู้คนเริ่มมีโทรศัพท์มือถือใช้ และปัจจุบันเรียกได้ว่าแทบจะมีติดตัวกันทุกคนด้วย จึงทำให้โทรศัพท์สาธารณะดูมีความจำเป็นน้อยลง หลายตู้เก่าพังไม่ได้รับการดูแล และไม่มีแม้เหรียญที่อยู่ในตู้ เมื่อรายได้จากโทรศัพท์สาธารณะเริ่มลดลง และหลายพื้นที่เริ่มขอให้เก็บตู้คืน ทาง TOT จึงค่อยๆทยอยเก็บตู้กลับเช่นเดียวกับที่จังหวัดสมุทรสาครก็มีการเก็บตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ไม่ได้ใช้กลับคืนจำนวนหลายตู้ และมีการขายเศษซากไปจำนวนมากแล้วเช่นกัน จึงดูเหมือนว่าตู้โทรศัพท์สาธารณะไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่วันนี้ตู้โทรศัพท์ที่เคยถูกกองทิ้งไว้กลับมีคุณค่าขึ้นมาในยามที่เกิดวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไปทั่วโลก และมีความจำเป็นต้องใช้บุคลากร รวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ที่มากมายหลายชนิด รวมไปถึงพวกตู้คัดกรอง ตู้ฆ่าเชื้อด้วยเช่นกัน นายสุพจน์ พุกสุริวงศ์ โทรศัพท์จังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวว่า TOT ได้รับการประสานมาจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร ว่าอยากได้ตู้คัดกรอง ลักษณะคล้ายกับที่ประเทศเกาหลีใช้ จากนั้นจึงได้มาร่วมกันคิด จนออกมาเป็นตู้ในลักษณะที่เห็นอยู่นี้ การใช้งานนั้นก็คือจะให้เจ้าหน้าที่ที่ตรวจโรค คัดกรองโรค เก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งอยู่ภายในตู้นี้ และผู้ที่มาตรวจอยู่ด้านนอก ซึ่งเป็นการลดการสัมผัส ลดการติดเชื้อซึ่งกันและกัน
โดยทางคุณหมอทางสมุทรสาครเนี่ยได้ประสานไปทาง TOT ที่สำนักงานใหญ่ แล้วก็ท่านท่านรองเนี่ยได้ประสานงานกับผมมาว่า อยากได้ให้ช่วยทำตู้คัดกรอง เรื่องเชื้อโควิดนะครับ แต่ว่าเราเองเราก็ไม่รู้ว่า ตู้เป็นลักษณะไหนนะครับ ก็ได้ส่งทีมงานถึงท่านผู้ช่วยติ๊กเนี่ย เข้าไปประสานงานกับทางโรงพยาบาลสมุทรสาคร แล้วก็มีรูปแบบที่ เป็นตู้ที่ซื้อจากสำเร็จรูปจากเกาหลีนะนะแต่ว่ามันราคาค่อนข้างแพง นะครับเราก็เลยนำเสนอว่าถ้าเราเอาตู้โทรศัพท์มาเนี่ยมาดัดแปลงเนี่ยได้ไหม นะครับท่านก็บอกว่าได้ทางโรงพยาบาลบอกได้นะครับ แล้วก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ออกแบบร่วมกัน ก็คือจะให้ทางบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเข้าไปอยู่ในตู้นะครับ แล้วก็มีคนไข้ที่ จะผ่านการคัดกรองเนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วยื่นมือออกมาเนี่ยเพื่อไป ตรวจสารคัดหลั่ง โดยที่ไม่ไม่ไม่สัมผัสกับตัวคนไข้ นะครับ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่ที่ป้องกันเชื้อโควิดนะครับ
การทำตู้นี้เริ่มจากเอาตู้โทรศัพท์เก่ามาทำความสะอาด ถอดชิ้นส่วนที่ไม่ใช้ออก เช่นตัวโทรศัพท์ บานประตู ชั้นวาง จากนั้นจึงนำมาเพิ่มส่วนประกอบทั้งพัดลมด้านใน ระบบไฟ แผ่นยางปิดทางเข้าออก เจาะรูสำหรับให้มือยื่นออกไปได้ และติดตั้งระบบสื่อสารกับผู้รับบริการด้านนอกตู้ พร้อมใส่ล้อเพื่อให้เคลื่อนย้ายได้สะดวก หลักการสำคัญก็คือต้องปลอดภัยและแข็งแรง ซึ่งต่อไปก็จะมีการพัฒนาขึ้นอีก และจะมีการทำเป็นตู้ฆ่าเชื้อด้วย
หนึ่ง หลักการของตู้เนี่ยก็คืออาจะต้องเน้นความแข็งแรงความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเราจะ safe ระหว่าง ตัวกลางกับตัวของแพทย์เองตอนนี้แต่ขั้นตอนเนี่ยเราสามารถ save save ไปได้สองส่วนอยู่แล้วก็คือ ตัวกลางก็คือเราจะมี แผ่นกรองอยู่แล้วแล้วก็ตัวหมอเองก็จะมีอุปกรณ์ พี พี อี ช่วยเสริมอีกทีหนึ่งซึ่งสามารถสร้างความมั่นใจให้กับ บุคลากรทางการแพทย์ได้ว่า ปลอดเชื้อครับแต่ถามว่าจะต้องมีการปรับปรุงอีกไหมในอนาคต จะต้องมีการปรับปรุงเช่นว่า ข้างในเนี้ยมันจะมีงานเซตสำหรับผู้ แพทย์ที่จะพูดคุยกับผู้ป่วยด้านนอกแล้วก็ จะเสริมเรื่องกล้องวงจรปิด เพื่อที่จะดูผู้ป่วยอะไรทั้งหลายเลยนี่ครับ
ตู้คัดกรองนี้เบื้องต้น TOT ทำไว้ ห้า ตู้ เพื่อมอบให้โรงพยาบาลสมุทรสาคร สอง ตู้ โรงพยาบาลกระทุ่มแบน หนึ่ง ตู้ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว หนึ่ง ตู้ และสำรองไว้อีก หนึ่ง ตู้ นอกจากนั้นแล้วยังมีแผนทำร่วมกับ TOT สำนักงานใหญ่ ทำมอบให้กับทั่วประเทศด้วย แม้ภารกิจของการสื่อสารอาจไม่ได้เกี่ยวข้องกับการป้องกันโรค แต่ภารกิจนี้ TOT ก็สามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างน่าภาคภูมิใจ
มีความรู้สึกภูมิใจว่าในฐานะที่เป็นวิศวกรด้วยแล้วก็ในฐานะที่เป็น พนักงานรัฐวิสาหกิจด้วยที่ได้ช่วยเหลือสังคมนะครับตรงนี้
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะเอาของที่เหลือใช้เนี่ยนะครับ มามาสร้างประโยชน์แล้วก็มาช่วยเหลือในภาพรวมของสังคมได้ได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีไม่มีผู้บริหารที่มองเห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับ โครงการนี้ก็ไม่เกิด เพราะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอย่างนี้นะครับ ต้องขอบคุณผู้บริหารที่ให้ความสำคัญ แล้วก็ที่มองช่วยเหลือภาคสังคม เป็นหลักของของ TOT เรานะครับ
สำหรับโครงการของ TOT จังหวัดสมุทรสาคร ถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องในระดับประเทศ เพราะได้มีการนำเรื่องเสนอไปให้ทางสำนักงานใหญ่ได้รับทราบ จากนั้นจึงเป็นนโยบายให้ TOT ของจังหวัดต่างๆ ทำตู้ลักษณะนี้ มอบให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดละ ห้า ตู้ก่อน ตู้โทรศัพท์ที่ดูเหมือนจะไม่มีค่า แต่ตอนนี้มีประโยชน์อย่างมาก ที่สำคัญประหยัดด้วย เพราะค่าใช้จ่ายไม่ถึง สี่พัน บาทต่อตู้เท่านั้น ก็สามารถหยุดเชื้อเพื่อชาติได้แล้วค่ะ เอเชียตึ้งสกุลถ่ายภาพพรเพ็ญทองสวัสดิ์ ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีรายงาน